มาดูผู้อยู่เบื้องหลังของภาพยนตร์สั้นเรื่อง รักเธอที่ใจดีกันค่ะ
ได้อยู่ใกล้ชิดกับเขานะครับหลายๆคน พอเห็นน้องเหล่านี้ อาจจะไม่เคยได้สัมผัสก็กลัว ไม่เคยได้ใกล้ชิดก็อาจจะไม่ได้เห็นมุมมองที่สวยงามและน่ารักของเขาเขามีชีวิตที่เรียบง่ายมีความสุข แล้วก็สนุกสนานกับชีวิตที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่าเขาไม่ต้องกังวลกับอนาคต เขาไม่ต้องห่วงกับอดีต เขาอยู่กับปัจจุบัน มันตรงกับคำสอนของท่านพุทธเจ้า ครับแต่พวกเราอาจจะไม่ได้มุมมองแต่วันนี้เราจะได้เห็นจากการถ่ายทอดออกมาว่าชีวิตที่เรียบง่ายมันเป็นอย่างไร และเขาจะถ่ายทอดให้เราเห็นว่าถ้าเราทำตามเขาพวกเราก็จะมีความสุขหวังว่าภาพยนตร์วันนี้จะเปลี่ยนมุมมองท่าน นะครับไปสู่มุมมองที่ เรียบง่ายแล้วก็ นะครับเปลี่ยนจากภาระให้เป็นพลัง แล้วน้องๆเหล่านี้จะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาขับเคลื่อน ชีวิตพวกเราต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเชิญลุงเปิ้ลค่ะ
มันเป็นผู้กำกับเนี่ยว่านกสนใจ แล้วหลังจากนั้นประมาณสัก2 วันนะคะก็มีโทรศัพท์ เปิดก็ไม่รู้จักเกือบไปแล้วปกติมันไม่รับคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ ก็โทรมา แล้วก็บอกว่านกสนใจนะคะนกสนใจรับกำกับภาพยนตร์สอนเรื่องนี้ ตอนแรกก็ พูดกันด้วยปากเปล่าเราก็นึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะอะไรพี่แอ๋จะทำอะไรคุณเปิ้ลจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองคุยกันแล้วคุณเปิ้ลก็ส่งเรื่องย่อมาให้อ่าน จริงๆแล้วคุณเปิ้ลคงอยากจะได้พี่นกฉัตรชัยมากกว่า แต่พอดีพี่นกฉัตรชัยไม่ว่างค่ะนางงานเยอะนกก็เลยอาศัยช่วงชุลมุน คว้ามา <laughs> ก็สิ่งที่นกรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้นกอยากทำก็คือสองคำพูดของสองคนจากคุณเปิ้ลอันแรกก็คือเฮ้ย เราอยากเต้น ที่จะมีอยู่ในหนังเรื่องที่สองด้วยคำพูดตรงนี้เรารู้สึกว่า การมากำกับเราการมากำกับน้องๆเนี่ยก็คือการเล่นกัน เราทำทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติการเล่นมันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรก็เลยรู้สึกว่า หนังสองเรื่องนี้เป็นการเล่นของเรา
พี่อิงอิงแล้วก็ป้องค่ะ ใคร ใครลูกใครไปอยู่กับแม่เลย แม่อ่านแม่จ๋าอ่านวันนี้มาทำอะไร เล่นหนังหรือเปล่า เล่นหนังคนไหนแม่
แม่นี่ไง น้องอิงอิงนะคะเป็นเข้าฉากวันแรกเลยเตรียมตัวทุกอย่างมาพร้อมเตรียมพร้อมทุกอย่างมาพร้อมขอบคุณทุกท่านนะคะจริงๆมันเปิดแบบสนามให้ลูกได้ลงมาเล่นนะคะแล้วก็